อ่ะสวัสดีครับสวัสดีนะครับพี่น้อง เอฟ ซี บ่อยทุกคนทุกท่านนะครับสวัสดีพี่น้อง มิตรรักชาวงัวนะครับผมผู้ติดตามเลี้ยงงัวทุกคนนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับบ่อยเดินทางมาที่ตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับพี่น้องครับ เอา สำหรับผู้ใดนะครับอยากจับจ่ายซื้อขายนะครับบ่ว่าสิเป็นงัวเป็นควายนะครับเขามาจับจ่ายซื้อขายได้เด้อครับพี่น้องครับ งัวหลายเด้อครับ สำหรับผู้ใดที่หางัวงามนะครับมาเบิ่งเอานะครับถึกตาต้องใจก็ยังจับเรียกซื้อจับขายกับนายฮ้อยเพิ่นนะครับผม เอาราคาสิเป็นจังไดนะครับนับต่อจากนี้ไปนะครับบ่าวจะพาพี่น้องไปเข้าไปชมในตลาดนะครับ สำหรับตลาดนะครับเพิ่นเปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับพี่น้องครับ ทุกวันอังคารและวันศุกร์นะครับเส้นทางไปสะดวกมากง่ายนะครับพี่น้องเส้นสองสองเจ็ดนะครับ ถนนสองสองเจ็ด สหัสขันธ์กาฬสินธุ์นะครับถนนหมายเลขสองสองเจ็ดนะครับติดถนนสี่เลนเลยแหละครับพี่น้องครับบ่ต้องไปเข้าซอกซอยทางใดนะครับผม เอา เดี๋ยวไปชมราคางัว ก่อนสิเข้าหน้าฝนกันนะครับพี่น้องสิเป็นจั่งใดนะครับตอนนี้ก็อากาศร้อนๆกำลังระอุอยู่นะครับผม เอาเดี๋ยวไปชมตัวแรกก็ไหวลง ขายหรือว่าก็ขึ้นรถ
อ๋อบ่ทันได้ขายครับผม
บ่ทันขายเนาะโอ้
อันพอดีแยกแม่เพิ่นไหมครับ
แยกแม่เพิ่นมาเพิ่นได้
แยกแม่เพิ่นมากก็เลยเพิ่นอยากดิ้นจักหน่อย
บ่เป็นเสียกหน่อยเนาะ
ครับบ่ทันได้เป็นเสียกก็เลยเอาขึ้นมาโยงไว้ก่อนครับผม
บ่เป็นเสียกเด้อครับพี่น้องครับ ก็ได้เอาขึ้นรถไว้ก่อนนะครับ
ครับผม แต่ว่าตัวดีตัวงามเอาเจ้าของออกน้ำเนี่ยแป๊บนึงครับเดี๋ยวเอาไทย
โอ้เบิ่งต้นโตเด้อครับพี่น้อง
เออมีผู้ใดมักน้ำครับตัวดีตัวงามผมเปิดไทยน้องไทยกัน
สูงพอร้อยสามสิบไว้
ก็สิประมาณนี้แหละครับน้องไทยครับบวกบวกลบบวกลบประมาณร้อยสามสิบครับ
บวกลบเนาะ ร้อยสามสิบบวกลบ
ถ่ายใหญ่ๆหนังย่นๆครับผม
อ๋อครับพี่น้องงวดแดงทั้งตัวเลยครับ
ครับผม
ตอนนี้มีหยังไว้
บ่มีหยังครับประกันตำนี้ให้ครับ ผมนมกับซี
ตอนนี้ไม่มี โอ้หนอกตั้งดีเนาะ
ครับ
หนอกตั้งตรงขาหน้านะครับผม งวดยักเดือนไหน
งัวกะสีอยู่ประมาณบ่เกินหกเจ็ดเดือนนะครับ
บ่เกินหกเจ็ดเดือนนะครับ
แม่นครับผมแต่ว่าตัวดีตัวงามแห้งครับ
ลูกสาวพอได้
ลูกสาวเพิ่นกับว่าลูกแม่นซี่ไว้บ่ครับ
เราลูกชี้ไว้เนาะเรา
ครับผม
ใบเขาบ่ได้มาเนาะ
ใบบ่ได้ครับผม
ใบบ่ได้นะครับเดี๋ยวใบจะถ่ายแม่เพิ่นให้เบิ่งนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เอาเบิ่งต้นโตลูกก่อนนะครับผม
นี่แม่มันครับอยู่ข้างรถนี่
ราคาอะไรบ่ได้เดี๋ยวราคาห้อง
ราคากับเปิดไว้สามสิบเก้าครับ
เปิดไว้สามหมื่นเก้าพันบาทนะครับ
แม่นครับต่อรองได้ครับผม
สายลึงดีนะครับพี่น้องสายลึงกระชับนะครับ
ครับผม
โอ้ ยำย่านดี
งามแห้งครับหนังหนึ่งดี
นะครับผม
ว่าซื้อแม่นสามพัน
ครับ
เอา โอ้งามๆนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจ
งามครับครับผมสีจัดมากครับผม
นี่ร้อยแม่เพิ่นเนาะ
แม่นนี่ครับแม่เพิ่นครับ
แม่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกครับพี่น้องนี่ละ
เออจากหมูลูก
เอา แม่สูงร้อยห้าสิบห้าบวกนะครับพี่น้อง
แม่มันใหญ่แห้งครับผมนี่เพิ่นเอาแม่มาส่งลูกขึ้นขึ้นรถครับผม
เอา เพิ่นเอาแม่มาส่งลูกขึ้นรถนะครับแม่มันตีท้องแล้วนะครับ
ครับผม แม่ติดท้องแล้วท้องสามเดือน
เอา แยกย้ายกันนะครับพี่น้องครับ
อ่าแยกย้ายกันครับ
แยกย้ายกันนะครับผม
ครับ ไม่ต้องห่วงว่ามันสิน้อยครับแม่มันใหญ่ปาน
เอาแม่ใหญ่ลูกกระดูกแข้งขาดีนะครับสามหมื่นเก้าพันบาท
แม่นครับ ครับ
พี่น้องท่านใดนะครับสนใจนะครับเอามาเอาใบเราไปเลี้ยงนี่แหละงัวแยกแม่ออกไหมนะครับพี่น้องครับนี่แหละต้นโตดีนะครับพี่น้องท้ายทั้งรถให้เบิ่งรถนะครับหนอกตั้งตรงขาหน้านะครับเรื่องสวยนะครับบั้นท้ายงามเบิ่งโค่นหางนะครับสามหมื่นเก้าพันบาทนะครับผู้ใดสนใจนะครับบ่าวลงคลิปแล้วโทรมาโหลดพี่น้องทราบไว้เราพระลงรถนะครับเอาไปขังไว้ขวากเข้างามๆนะครับผมเอาไปแต่งเขาไว้นะครับเอาราคาเปิดราคาห้องนะครับพี่น้องเอาตัวนี้ยักบาทได้
ตัวนี้เปิดไว้สามสี่ครับผม
ตัวนี้สามหมื่นสี่พันบาทผสมแบบ
ครับผมเป็นแม่แม่แยกลูกกะย่ำเขาซื้อเพิ่นก็ว่าผสมเนาะ
เอาแม่แยกลูกนะครับ
ครับผมเพิ่นก็ว่าผสมมา
ยำ ก็ห้องบริตรวจให้เนาะ
แมนแมนครับผมเขาก็ขายเป็นทองว่างเก่าแล้วครับ
ขายเป็นทองว่างนะครับ
จะบ่คือตัวกัน
สามหมื่นสี่พันบาทนะครับ
แมนครับผม
มันขึ้นก็เอาไปสมไหม
แมนครับมันขึ้นกับ
เคยมีลูกไม่มาแล้วหนึ่งตัวน้อยเนาะ
แมนครับเคยมีลูกแล้วครับ
มีลูกมาแล้วหนึ่งตัวนะครับพี่น้องครับ
ครับ แมน
สามหมื่นสี่พันบาท
สูงประมาณร้อยสี่สิบครับ
ร้อยสี่สิบบวกได้เนาะ
ครับผมได้ลูกมาแล้วตัวหนึ่ง
เอา นิสัยดีครับพี่น้อง
นิสัยดีเชื่องครับผมจับบายได้ผู้ใดสนใจเอาไปทับเอาครับ
งัวยังสดอยู่ครับ เป็นงัวเขาดอหน่อยเนาะ
ครับเขาดอซื้อครับ
เป็นงัวเขาดอด้วยครับพี่น้อง
บักเขามีบักเดียวครับผม
งัวยังสีเบิ่งไงนะครับมันเป็นงัวเขาดอนะครับพี่น้อง
ครับผม
สามหมื่นสี่พันบาทนะครับ
แม่นครับ ตัวนี้สามสิบสามครับ
สามหมื่นสามแม่สาวไป
ครับ แม่สาวครับผมสาวพร้อมผสม
สาวพร้อมผสมนะครับสามหมื่นสามพันบาท
ครับ สีดีนิสัยดีกันครับ
สีดีนิสัยดีนะครับ
เชื่องครับผมจับบายได้เชื่อง
เอาสำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับงัวแม่สาวพร้อมผสมนะครับพี่น้องครับ
ครับผม
มองมาไปเราไปไปเลี้ยงได้นะครับ
กับต่อรองได้นี่ครับสามสิบสามกับต่อรองได้
ราคาห่วงซื้อหน่อยเนาะ
ราคาห้องครับผมราคา
ราคาเปิดราคาห่วงนะครับพี่น้องยังต่อรองได้อีกนะครับ
ยังต่อรองได้อีกครับผม
สามหมื่นสามพันบาทแข้งแข้งขาดีหน่อยเนาะ
แมนครับผม ประกันตำนี้ซื้อยางครับผม
ประกันตำนี้ซื้อยังนะครับ
ทุกอย่างเลย
เอาแม่สาวอยู่ไว้
เพิ่นอยากให้ประกันตำนี้ยังประกันให้หมดทุกอย่าง
เอาแม่สาวแม่สาวสาวหน่อย
แล้วก็ตัวนี้ครับผม
เอาเอาตรงนี้ไว้จะบาทได้
ตัวนี้เปิดไว้สูงประมาณร้อยสี่สิบเปิดไว้สามสิบสี่ครับผม
สามหมื่นสี่ท่องไหมครับ
ตัวนี้บ่ทันได้ทองครับงวดสาวกันครับ
งัวสาวกันเนาะ
ครับเฉียวคู่ครับ
เขียวคู่นะครับพี่น้อง
ความผสมครับ
หลายคนว่าเขียวคู่คือหยังนะครับงัวสองปีนะครับพี่น้องเขียวคู่
แมนครับฟอร์มผสมเลิกดีครับตัวนี้
อาลังอาลังหาลังเทียนี่สิไปเบิ่งตะกันเขานี่เบิ่งบ่ได้นะครับเบิ่งบ่ได้เด้อครับพี่น้องสิไปเบิ่งกันเขานะครับหางตัวเพิ่นแต่งเขามานะครับเบิ่งเขียวเอาสามหมื่นเท่าใดก่อน
ตัวนี้ตัวนี้ตั้งไอเปิดไว้สามสิบสี่ครับ
สามหมื่นสี่พันบาทนะครับราคาห้องนะครับพี่น้องสูงประมาณร้อยสี่สิบบวกคือกันนะครับ
ครับผม
บ่ได้บ่ได้ถามพอว่าบ่แยกได้คือบ่เข้านี่
เอา
ครับ
จะบาทอะไรตัวนี้
เดี๋ยวแป๊บนึง
ถ่ายคลิปไอตัวนี้เปิดไว้เศร้าหาครับ
สองหมื่นห้าพันบาท
ต่อได้อีกคือกัน
แดงบดได้เนาะ
แมนครับแดงหมดทุกตัวครับ
งัวแดงบดนะครับพี่น้อง
หรือเรื่องนี้
บ่แม่นงัวขาวเด้อครับพี่น้องงัวแดงบดนะครับสองหมื่นห้าพันบาท
ตัวครับอยู่ดีแดงหมดทุกตัว
บือเรื่องยาวนะครับตัวนี้ติด
ครับปืนเรื่องเง่าครับแต่ว่าตกน้ำเลี้ยงจักหน่อย
ติดกระทบจังหน่อย นะครับ โครงสร้างได้แท้แน่นอนแหละครับพี่น้องมันติดกระทบนะครับงัวตัวนี้
ครับ หน้าตาสวย
หน้างามนะครับสูงร้อยสามสิบแล้วล่ะ
แมนร้อยสามสิบบวกครับ
นะครับ โอ้บือเรื่องดีนะครับพี่น้อง
ครับตัวนี้เปิดไว้
งัวสาว สองหมื่นห้า
เศร้าซีครับตัวนี้
ตัวนี้สองหมื่นสี่พันบาทหน่อยเนาะ
แมนครับต่อรองได้คือกันล่ะครับ
เอา ราคาห้องนะครับเอา
ราคาห้องครับผม
เอาไปยกคู่ก็ได้หน่อยเนาะ
แมนยกคู่กับถือลงไปอีกหลายเลยครับ
ยกคู่ก็ถือลงไปอีกหลาย
แมนครับผมกันยกคู่ให้
นะครับพี่น้อง ตอนนี้
ประกันครับผม
ประกันให้ซื้อยางหน่อยเนาะ
แมนครับสู้ยางสู้ยางครับขอแต่เพิ่นอยากให้ประกันหยังประกันให้เบิด
เอาถ้าพี่น้องนะครับผม พี่น้อง โทรมาแล้วนะครับผม รายละเอียดบ่ครบบ่จบจั่งใดนะครับติดต่อสอบถามนะครับเจ้าของงัวเด้อครับพี่น้องครับ นะครับเบาจะเป็นสื่อกลางให้พี่น้องนะครับ เอาสำหรับเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย
ศูนย์เก้าเจ็ดครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
หนึ่งเก้าหนึ่ง
หนึ่งเก้าหนึ่ง
เก้าสามเก้าเจ็ดครับ
เก้าสามเก้าเจ็ด
ครับสุพัฒน์ฟาร์มครับ
สุผัดฟาร์มหน่อยเนาะ
แมนครับผม
เอางัวงามทางย่างตลาดหน่อยเนาะ
แมนครับน้องชาย
เอาขอบคุณหลายๆครับมันมันด้วยครับผม
ครับผมครับขอบคุณครับผม
เอาขยับย่างเข้ามาเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เดี๋ยวบอยหาเจ้าของเพิ่นก่อนนะครับ เจ้าบาทพ่อแม่สาว แม่สาวเจ้าบาทพ่อ แม่สาวนะครับพี่น้องแดงเข้มเลยเจ้าบาทพ่อ สองหมื่นเจ็ด เอาราคาห้องนะครับพี่น้องสองหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ ได้อีกเดือนแล้วพ่อ ส้นปีไป แปด สิบเอ็ดเดือนนะครับอายุสิบเอ็ดเดือนนะครับเม็ดสีแดงเข้มนะครับพี่น้อง ส่วนสูงประมาณร้อยยี่สิบห้าบวกนะครับสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้งัวเมียสาวไปเลี้ยงนะครับผม เอาหน้าตาดีนิสัยเชื่องนะครับ โอ้สีบักตาลสุกเลยครับพี่น้องสีคนมักเลยนะเนี่ย สีแดงเข้มๆนะครับแดงเข้มๆเลย สำหรับผู้ใดสนใจได้ครับพี่น้องอยากได้น้องเพิ่นไปเลี้ยงนะครับสองหมื่นเจ็ดพันบาท เอาเบิ่งหน้าตางัวสิบเอ็ดเดือนครับพี่น้อง วัวสิบเอ็ดเดือนนะครับยังใหญ่ไปอีกหลายนะครับเอาไม้ตัวพอมื้อนี้ เอามาสองตัวนะครับ
สามเราขายไปแล้ว
เอามาสามขายตัวหนึงแล้วนะครับตัวนี้สองหมื่นเจ็ดพันบาท ราคาเพิ่นเปิดเพิ่นห้องนะครับยังต่อรองได้อีกตำนี้มีหยังบ่พอตัวนี้ ตำนี้ไม่มีเนาะ ประกันให้ซื้อยางนะครับพี่น้องครับ เอาตัวเหลืองเท่าบาทพอ
ราคาเดียวกัน
สองหมื่นเจ็ดพันนะครับราคาเดียวกันนะครับพี่น้องครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับ อยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ติดต่อสอบถามเขามาได้แหล้วครับพี่น้องครับเบอร์โทรเดี๋ยวไว้ขอให้นะครับผม เอางามๆตัวนี้สีใหญ่กว่าตัวเมื่อกี้นะครับแต่ว่าสีแพ้เลี้ยงสีนะครับเอาไปเลี้ยงคู่กันเอา เอาไปติดท่วงนะครับ ไปเลี้ยงเอาเนาะเอาแนวก็สิได้อยู่ดอกครับพี่น้องครับ เอา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
แปดสี่
อันใดก็พ่อ
แปดสี่
ศูนย์ แปดสี่
เก้าห้าสี่
เก้าห้าสี่
หกเก้าศูนย์สาม
หกเก้าศูนย์สามนะครับ พอสีอยู่กำมะลาไสเนาะพ่อเนาะ เอาเพิ่นอยู่กำมะลาไสเด้อครับพี่น้องอยู่ใกล้อำเภอล่ะผู้ใดสนใจก็เข้าไป เยี่ยมชมเบิ่งตัวจริงได้นะครับหรือว่าเห็นใน กล้องบ่าวเอแล้วว่ามักนะครับโทรติดต่อสอบถามนะครับต่อราคาอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับให้เพิ่นไปส่งได้บ่นะครับพี่น้องครับ เอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อมันมาเด้อครับผม ตัวน้อยบ่แม่นบ่ ตัวน้อยบ่แม่นเนาะ แม่สาวน้อยบ่แม่นนะครับ เอา เจ้าบาทน่ะ
สาวสามห้าร้อย
สองหมื่นสามห้าร้อยนะครับ งัวแม่สาวแยกแม่เนาะ แยกแม่มาใหม่นะครับ สองหมื่นสามห้าร้อย วางตัวไอ้มือนี่ เอาไม้ตัว
มา สี่โตแล้ว
ขายไปแล้ว
ยังสี่
ยังสินะครับพ่อได้ขายบ่
ก็พอได้ขายไป
พ่อได้ขายพ่อได้ค่าน้ำมันเนาะ
พอได้ค่าน้ำมันเมื่อบ้าน
พ่อได้ค่าน้ำมันเมื่อบ้านนะครับ สิไปหวังกินลาบกินก้อยข้างหน้าคือจะบ่คืนบ่ <laughs> เอ้า ส่งมันหายากก็หาไปก่อนแล้วครับพี่น้อง
แม่น
เอา ถ้าบ่มีนายฮ้อยผู้เขามาสิผู้เขามาซื้องัวก็บ่มีงัวซื้อกันเด้ครับพี่น้อง สิย่างเลาะหาซื้อนำบ้าน ห่างเที่ยก็บ่ได้ราคากันเด้นำบ้านก็ฮ้องหลายคือกันนะครับแข้งขาดีนะครับ
ประกันทุกอย่าง
ประกันเนาะน่ะเนาะ
ครับ
เอาประกันซุอย่างนะครับมีตัวไทยอีกบ่เป็นตะคือบ่
ตัวหนึ่ง แต่ยังครับ
แม่สาวคือกันบ่หรืองัวท้อง
แม่สาวแม่สาว
จักบาทครับราคา
ตัวนี้สิบเก้าห้าร้อย
หมื่นเก้าห้าร้อยนะครับ ราคาเปิดไว้เบาๆเลยเนาะ หมื่นเก้าห้าร้อยนะครับพี่น้องงัวแม่สาว ตัวนี้นายพร้อมผสมเนาะ นายพร้อมผสมนะครับ แข้งขาดีนะครับพี่น้อง เอา
แม่ลูกสาม
แม่ลูกตัวผู้ไว้
ลูกหมูครับ
แม่ลูกตัวผู้สามหมื่นห้าพันบาทเนาะ ลูกแรกไว้ลูกสอง
แรกครับลูกแรก
งัวลูกแรกนะครับพี่น้อง สามหมื่นห้าพันบาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับแม่สูงนะครับพี่น้องตัวนี้ ร้อยสี่สิบห้าบวกลบพุ่นละนะครับลูกสีเดียวกันแล้วก็เมีย เอางามๆนะครับสำหรับพี่น้องท่านใดทุนบ่หลายทุนบ่สูงนะครับอยากได้งัว สามหมื่นกว่าบาทไปเลี้ยงนะครับนอกก็ไปเพิ่นได้นะครับผมนี่ล่ะ แข้งขาหูตาสะดือกับประกันกันนะครับเอาทุกสะท้อนก็มาคืนกันนะครับพี่น้องอยู่ตลาดนะครับมีหลักฐานการซื้อขายนะครับทางตลาดเพิ่นออกให้นะครับพี่น้อง ซื้อขายแล้วก็ให้เพิ่นออกใบซื้อขายให้นำนะครับบ่แม่นว่ากลับเลยนะครับพี่น้อง มีปัญหากันมันจังคุยกันง่าย
ขอ <laughs> ปั่นครับ เอาไปปิ้ง
เอาเบอร์โทรติดต่อได้
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
หนึ่งหนึ่งแปด
หนึ่งหนึ่งแปด
เจ็ดสี่หนึ่งสี่
เจ็ดสี่หนึ่งสี่นะครับห้อยหยังครับ ห้อยโบมาทางไหนไว้
โพชัยครับ
โพชัยร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับห้อยโบนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆได้มันมันนะครับผม งัวทางโพชัยร้อยเอ็ดนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยว ย่างเข้าไปเรื่อย
เศร้าจังไหนดูนี่ว่าขาย
เอาขอมาชมมึงอีกตัวหนึ่งนะครับ
เรื่องเมียหน่อย
แม่ลูกไล่ไหนก็พี่ แม่ลูกไล่ไหนก็
งัวแล้วก็
ขายแล้วบ่ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาท
ไปป่วยป่วยป่วยว่าว่าไอ้ว่าแพงไอ้ว่าแพง
นะครับ ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้อง
ไปโฆษณาคนสวยโฆษณาให้มึงมึง
มาเร็ว
อ๋อขอขอว่าโปรโมเตอร์ขอว่าพี่
มาพี่เตอร์เร็ว
ที่ไอ้ไปว่างเลยบ่ะ
มาเลยหาเก็ต
เอา หาจะบาทก่อนราคาเอาห้องไหม
ราคาห้าหมื่นเจ็ดครับเนี่ย
เอาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
ลูกแรกครับลูกแรกลูกกับแม่แม่กับแม่ครับเนี่ย
ลูกกับเมียเมียกับเมีย
แม่
นะครับแถม
ผมมีมองตีครับ
เสื้อเสื้องัวแถมยังนี่
ซื้องัวแถมเบียร์ให้อีกลังหนึ่ง
เสื้องัวแถมเบียร์ลังหนึ่งนะครับพี่น้อง
เออ
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับ
แม่หาหมื่นเจ็ดนี่กันต้อน
แต่ผู้บอกก็ยืนเซ่ด้วยครับพี่น้องครับ
แถมเบียร์อีกลังหนึ่งครับ
แม่สูงเท่าไหร่
มันสูงร้อยสี่สิบกว่าครับ
ร้อยหกสิบกว่า
โอ้ยร้อยสี่สิบปะนะบอกไปหลายเนาะ
เออร้อยหกสิบ โอ้ โอ้ผีโอ้ยเมาเนาะ
โมเมนต์พี่น้องเรา
ร้อยหกสิบขึ้นครับนี่
เราสิว่าคนน่ะแม่เติมสี่สิบดีกรีแต่ว่างัวสูงร้อยหกสิบ
อ่า
เอา
ว้าวรถผู้ว่าน
ร้อยหกสิบบวกนะครับพี่น้อง
กับแม่ครับลูก
งัวใหญ่นะครับ
ดี ดี
งัวลูกเลียก
ว่าคัน
นะครับ
คันซื้อแม่นี่อยากเปลี่ยนน้ำยังไงครับนี่ว่ามันเอา
แม่ลูกลูกตัวเมีย
เชือกสูบน้ำไปข้างหลังมันกินน้ำบกลงมันไม่หน่อย
อ่ะนะครับพี่น้อง ผู้ใดคนว่าอยากซอยว่ามานะครับกองรายการเด้อนะครับรถว่าง
เอาฟังเอาได้ครับพี่น้อง
กินยาก็โคพักขวดตาดครับ
เออนี่ละ
อ่า งัวแม่นี่ โคตรแล้วครับผู้ใดซื้อไปว่าผิดหวังครับ
โค โฆษณาขายเอาได้พี่น้องครับนี่ละอ๋อเบิ่งก็โลดนะครับตำตำ
อ่า อ่าหน้าตาในห้อยบันเทิงเมียหน่อยครับ
มาเว้ากัน
ตำนี้มีหยังไว้
โอ้มีตำนี้ยัง
ตำนี้บ่มีหยังเนาะนะครับ
เองครับ
ประกันให้
ประกันมัดทุกอย่างครับ
ประกันจนได้เมียพุ่นละ
อ่าประกันจะได้เมีย
เอาห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้องราคาเปิดราคาห้องนะครับ
ตกลงกัน
ยังต่อรองกันได้อีกดอกมันเป็นงัวสดนะครับแต่ว่าขาดน้ำเลี้ยงนะครับพี่น้องเมียเพิ่นนะครับลูกสาวก็เป็นตัวดีอยู่นะครับผม สำหรับพี่น้องท่านใดสนใจนะครับอยากได้ก็ไปเราไปเลี้ยงบ่ได้ป่วยบ่ได้ไข้หยังน้อยเนาะ
บ่ครับบ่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 ได้เก็บไข่ได้ป่วยหยัง
งัวบ่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยหยังนะครับพี่น้องครับ
วานยากระสีได้หมดแล้วยาขี้กระตือกระสีได้แล้ว
เอา นะครับ
ก็บ่ได้แต่หมากกระดิ่งนะครับ
บ่ได้ต้องมากระดิ่งไอ้แล้วว่านะครับ
เออ อันอื่นได้หมด
เอาเที่ยวผู้สาวสนใจเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใด
เบอร์โทรเบอร์ใดก็เบอร์โทรปุ้ย
เนี่ยอย่าอย่าไปคว้า
จับเบอร์โทรก็ไว้ที่บัตรนี่หาผู้สาวสนใจ
ไปคว้าไปคว้าเบอร์เมียนะครับพี่น้องเอา
เออเบอร์ไหนเนาะบาท
ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับพี่น้อง โทรมาคุยกับเราโลดนะครับ
อันศูนย์แปดสองครับ
ศูนย์แปดสอง
แปดห้าสามครับ
แปดห้าสาม
แปดสี่สองหนึ่งครับ
แปดสี่สองหนึ่งนะครับ
แม่นครับ
ห้อยยังก้อย
ห้อยบันเทิงเมียหน่อยครับ
ห้อยบันเทิงเมียหน่อยนะครับ
เออ
เอาหมอละไว้เราไปเลี้ยงนะครับผม
เออพ่อนั่นก็สนใจก็ติดต่อได้เบอร์นี้เบอร์เดียวนะครับ
งามดีนะครับพี่น้อง เอา โทรไปหาเมียเราโหลดพี่น้องนะครับผม โอ้งามดีครับพี่น้อง ห้าหมื่นเจ็ดพันบาทนะครับเป็นงัว งามๆนะครับ โอ้ยสูงร้อยหกสิบบ่ธรรมดาเด้อครับพี่น้อง เป็นงัวใหญ่นะครับ งัวใหญ่งัวยักษ์ รับผู้ใดสนใจก็ ติดต่อสอบถามนะครับเข้าไปคุยราคากัน นะครับกับนายฮ้อยเพิ่น ได้ราคากันบ่ เดี๋ยวบ่าวสิย่างเข้าไปชมให้เรื่อยๆ งัวหลายเด้อครับพี่น้องแต่ว่าถ่ายสวยจักหน่อยนะครับ งัวหลายเติบอยู่
ขายให้บ่ได้
จักบาทก็พอราคา
สามสามนะครับ
สามหมื่นสามราคาห้องก็พอราคาเสียว
ว่าขายราคาขายก็ได้
ราคา
ห้องก็ได้
ราคาห้องนะครับพี่น้องสามหมื่นสามพันบาท งัวเมียสาว
ปีกว่าเลยละ
นะครับ เพิ่นจี้เขาไว้นะครับแต่ว่าเขาข้างหนึ่งอยากขึ้นจักหน่อย
ขี่บ่ได้
เขาข้างหนึ่งจี้บ่ได้ว่าซั่นพอแล้วว่านะครับ
กลางยังขี่บ่ได้ว่ามันก็เป็นสั่นเนาะ
สามหมื่นสามสำหรับผู้ใดสนใจนะครับอยากได้ก็พอเราไปเลี้ยง งามดีนะครับพี่น้องครับต้นโตดีอยู่ นะครับ ราคาขายราคาห้องเนาะพ่อเนาะสามสิบสามเนาะ
ต่อได้อยู่ต่อได้อยู่
ต่อได้
สามสามกับต่อได้อยู่แต่ว่าก็บ่หลาย
นะครับ ราคาห้องก็ยังต่อรองกันได้อีกอยู่ แม่น้อยหลายปานใดก็พ่อ
แม่น้อยสิบแปด
แม่น้อยหมื่นแปดนะครับผม หนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับ งัวแม่สาวหน่อยเด้อครับพี่น้อง สำหรับผู้ใดสนใจนะครับงัวคู่นี้นะครับมาเอาก็พอเราไปเลี้ยงได้เด้อครับพี่น้อง สามสิบสามหมื่นแปด
กันนายกี่นอนตาหลับบ่เนาะ
นะครับ
แต่ว่ากี่นอนตาหลับเหรอ
มักจังใดนะครับเขามาเรียกเอาเด้อพี่น้องอยู่ตลาดนัดโคกระบือนะครับผม อำเภอภูดินของเรา ตำบลภูดินนะครับ อำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์ นะครับพี่น้องครับ
ไอ้สามพัน ข่อยย่านเงินคือหยังมันลุบไหลแม่
สวยงามอยู่หรอกครับพี่น้องครับ
ตามันก็บ่ตากดแม่เขาตัวอย่างตากดพ่อเขา มันกันรุ่นเจ้าเมีย
เอาพ่อฝากเบอร์ติดต่อให้พี่น้องเขาจักหน่อยนะ มีเบอร์ติดต่อบ่พ่อ
โอ้ยนี่มันสิชื่อได้บ่ล่ะวะ
เจียวบ่ได้นะครับง้อมาทางใดพ่อเฮา
หากันโทษ
ทางกันโทบ้านหยังพ่อ
บ้านยังอุ้ม
บ้านยังอุ้มตำบลหยังพ่อ
ตำบลยังอุ้ม
ตำบลยังอุ้ม
ครับหมู่หนึ่งหมู่หนึ่งยังอุ้ม
บ้านยังอุ้ม พ่ออีหยัง
ข้องครับ
พ่อคล้องนะครับ
ข้อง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 
พ่อคล้องพ่อคล้องนะครับ ผู้ใดอยู่ใกล้ฟังพุ่นอยากเข้าไปเบิ่งน้ำพ่อเราว่างัวมันพ่อฟังนะครับเข้าไปได้เนาะพ่อเนาะ
ครับเบิดตำบลมีชื่อเดียวนี่แหละคือว่า
เอา ตำบลมีชื่อเดียวนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันมันนะครับผม นี่แหละพี่น้องราคา หมื่นกว่าบาทนะครับกับ ราคา สามหมื่นน้อยๆนะครับเป็นงัวแม่สาวนะครับพอเรามาห้องมาขายในตลาดนะครับมีพี่น้องรับชมนะครับ เอาไปเด้อพ่อ ไปบ้างกี่บาทก็ได้ แม่สาวไหม เจ้าบาทอะไร
หกพัน
ฮะ
หกพัน
หลักใดพ่อ
สามสามสาม
สามสิบหก
แม่น
นะครับราคาห่วงเลยครับพี่น้อง
เออเออ
สามหมื่นหกพันบาท
ต่อได้แน่จังหน่อย
ต่อได้จักหน่อยนะพ่อเนาะ
แม่น
ต่อได้นิดหน่อยนะครับเป็นว่าแม่สาว
ว่าแต่ได้แต่เก้าเดือนเด้อนี่
ว่าเก้าเดือนนะพ่อเนาะ โอ้ถ่ายดีเนาะ ถ่ายดีนะครับถ่ายดีเครื่องอม
ไปดีไปฮีได้ปะ
เอา ลูกสาวพ่อใดพ่อมีใบเกิดป่ะครับ
ลูกบักหาสองศูนย์บ่บ่ได้เอามาใบเกิดมัน
ใบเกิดบ่ได้มาเนาะพ่อเนาะ
หาสองศูนย์
เอา มีลายข้างตัวปานลูกสติงเล่พุ่นล่ะครับพี่น้องครับ นี่ล่ะโอ้คนถ่ายงามอีหลีว่าหน่อยตัวนี้ เอาสำหรับผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องครับ เป็นว่าแม่สาวหน่อยอยู่นะครับเนื้อหนังต้นโตดีอยู่ดอกนะครับแต่ว่า
แม่หนังดีพร้อม
สำหรับผู้ใดมักเครื่องบ่โบดนะครับพี่น้อง เอา ตามนี้บ่มีแล้วพอเนาะ
บ่มีหยัง
ตามนี้ไม่มีประกันให้นะครับ ว่าจักเดือนก็พอ
เก้าเดือนนี่
เก้าเดือน อ๋อแข้งขาใหญ่ดีเนาะ แข้งขาใหญ่นะครับ กระดูกดีโครงสร้างดี
แม่บ่ได้เอามาเลยเอาแต่ลูกมาเลยนี่แม่มันท้องเลย
นะครับ แม่เขาบ่ให้บ่พ่อ
สามเดือนแล้วล่ะแม่
แม่มันท้องนะครับ
ฮะ
แม่มันท้องบ่พ่อ
ท้องแม่นท้อง
เอาแม่มันท้องเบิ่งเบือเรื่องงามงามพี่น้อง อยู่ใกล้ก็ส่งให้เนาะพ่อเนาะ
อยู่ใกล้ส่งให้
อยู่ใกล้ก็ส่งให้นะครับ
ส่งฟรี
โทรมาคุยนะครับ
คันอยู่ใกล้ส่งฟรีแม่น
มาคุยราคาสอบถามกันเบิ่ง
คันอยู่ไกลก็ยังว่ากันไหม
อยู่ไกลก็ยังคุยกันอีกเที่ยนึงเนาะพ่อเนาะ เอาคันอยู่ไกลก็ยังคุยกันอีกเที่ยนึงนะครับราคาเปิดราคาห่วงนะครับพี่น้องสามหมื่นเท่าไหร่ก็พ่อ สามหมื่นหกพันบาทนะครับเอาเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อ
สามหมื่นหกพัน
เบอร์โทรติดต่อครับ
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ห้าเก้าสาม
ห้าเก้าสาม
ศูนย์สองสามแปด
นี่ยังก็พ่อ
ศูนย์สองสามแปด
ศูนย์สองสามแปดนะครับ
พ่อห้อยคำมูล
หอยคำมูลนะครับบ้านยังพ่อ
ทำปลา
บ้านทำปลา นะครับ ตำบลสาสขันเนาะพ่อเนาะ บ้านทำปลาตำบลสาสขันนะครับ เอาอยู่กาฬสินธุ์เท่านี้แหละพี่น้องผู้ใดสนใจเข้าไปชมเบิ่งตัวจริงเข้าไปได้เนาะพ่อเนาะ
เออเออเออ
เอา
ได้
ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม ว่าเมียสาว มาสาวหลายๆเด้อครับพี่น้องที่ตลาดนะครับผม มาสาวหลายครับ เอาสำหรับท่านใดนะครับอยากเบิ่งอย่างใดนะครับคอมเมนต์กันเข้ามานะครับติดต่อสอบถามนะครับ มักตัวใดก็สอบถามในหอยเพิ่นเบิ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับบอยสีจากลาพี่น้องไปเพียงส่ำนี้ก่อนนะครับคลิปหน้าคลิปใหม่ก็จังพ้อกันใหม่นะครับคลิปนี้บอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม